สวัสดีครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพานานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาทำการตรวจเช็คเพลากลางของรถ ISUZU All New D- Max กันนะครับ ซึ่งเพลากลางที่นานา เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเพลากลางของ ISUZU All New D- Max ซึ่งเป็นรถคู่ใจของผมเองนะครับเขามีชื่อนะฮะเขาชื่อว่าเจ้าขาวอ้วนจอมแมมนะครับเป็น Highlander เครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า วี จี เอส ปีผลิตเป็นปี สองพันสิบสอง ล็อตแรกเลยของ All New D- Max นะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพานานา เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปดู เพลากลางใกล้ๆกันนะครับว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มาครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเพลากลางกันสักหน่อยนะครับว่าเขาจะประกอบไปด้วย อะไรตัวไหนบ้างนะครับแล้วลักษณะเขาจะเป็นอย่างไรนะครับมาเลยฮะ เริ่มแรกเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ก็คือ เฟืองนะครับที่เอาไว้ สวมกับเฟืองท้ายเกียร์นะครับเอาไว้ขับนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เขามี mark อยู่นะนะครับนี่ mark เขาอยู่บริเวณนี้ นะครับและตรงบริเวณนี้นะครับ อ่านานาทุกท่านจะสังเกตได้ว่าเขาเป็นรอยใช่ไหมนะครับตรงบริเวณนี้ก็คือจุดที่ อ่า ซีลท้ายเกียร์นะครับสัมผัสกับบริเวณนี้นั่นเอง นะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกากบาทนะครับ หรือเราเรียกว่าย้อยเพลากลางก็ได้นะนะครับ ประมาณนี้นี่ก็คือกากบาทหรือว่าย้อยเพลากลางตัวที่หนึ่งนะครับจะอยู่ท้ายเกียร์นะครับ แล้วก็จะเป็นเพลานะครับยาวมาเลยนะครับมาถึงจุดนี้ จุดนี้นะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้พูดแล้วผมก็ตลกแล้ว นานาเชื่อไหมเขาเรียกว่าตุ๊กตาเพลากลางอ่ะ เนี่ย เนี่ย นะครับ ตุ๊กตาเพลากลางนะครับหรือว่ายางหิ้วเพลากลางนั่นเองนะครับ แม่ศัพท์แต่ละอย่างของ <laughs> คือ คือตั้งมาแบบ อ่ะ นะครับ ประมาณนั้นนะครับพูดทีไรผมก็ตลกทุกทีนะเหมือนไม้ตีกลองครับ คันชักคันส่งอ่ะ เขาเรียกว่าไม้ตีกลองผมก็ พูดทีไรผมก็ตลกทุกทีนะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตุ๊กตาหิ้วเพลากลาง นะครับตุ๊กตาเพลากลางนะครับหรือว่าเรียกว่ายางหิ้วเพลากลางก็ได้ นะครับเขาก็จะมีเสื้อรับอยู่ประมาณนี้เนาะนะครับปกติเขาจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเขาจะอยู่แบบนี้ นะครับอ่า อ่าตุ๊กตา ไม่เอาดีกว่าเรียกว่ายางหิ้วเพลากลางนะครับเขาก็จะมีอยู่สองฝั่งนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีกากบาทนะครับหรือว่าย้อยเพลากลางที่ต่อจาก ยางหิ้วเพลากลางนะครับจะเรียกว่าตุ๊กตาแต่ผมจะตลกทุกทีเลย นะครับผมจะขำตลอดเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ยาวไปเลยครับ มีถ่วงด้วยนะ balance เพลานะครับ balance เพลารู้สึกจะมีสองจุดมั้งมีจุดนี้ด้วยนี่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  อ่ะนี่ก็คือ balance เพลา นะครับ แล้วก็จะมีกากบาทตัวที่สามนะครับอยู่บริเวณหน้าเฟืองท้าย นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือ หน้าแปลนของเฟืองท้ายนะครับ ที่ยึดระหว่างเพลากับ หน้าแปลนเฟืองท้ายนั่นเองนะครับก็คือหน้าแปลนของเพลาแล้วก็ ยึดกับหน้าแปลนเฟืองท้าย นะครับ ประมาณนี้นะครับน็อตที่ติดตั้งนะครับเขาจะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับเป็นน็อตตัวผู้ตัวเมีย นะครับมีแหวนสปริง นะครับสี่ตัว นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอีก สองตัวนะครับบริเวณนี้นะครับที่บริเวณ <laughs> ตุ๊กตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาเพลากลางนะครับหรือว่ายางหิ้วเพลากลางนั่นเองนะครับเขาจะเป็นน็อตเบอร์ขออภัยด้วยนะครับเขาจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด นะครับเป็นน็อตตัวผู้ นะครับตัวน็อตอยู่บริเวณนี้ อ่าอันนี้สองตัวนี้เป็นน็อต เอ่อเสื้อ <laughs> เสื้อตุ๊กตาเพลากลางนะครับหรือว่าเสื้อยางหิ้วเพลากลางนะครับเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับอันนี้ผมก็ทำความสะอาดแล้วนะ นะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีน็อตเบอร์สิบสี่นะครับเป็นน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับที่ผมได้เรียนแจ้งเมื่อสักครู่นะครับสี่ตัวนะครับมีแหวนสปริง ไว้ยึดหน้าแปลนของเพลากลางแล้วก็ อ่าขออภัยครับเอาไปยึดหน้าแปลนเพลากลางกับหน้าแปลนเฟืองท้าย นะครับประมาณนี้ อ่ะนะครับนี่ก็คือ ลักษณะนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ทั้งหมดอะไรทั้งหมดนะครับที่ อยู่กับเพลากลางนะครับของรถ ISUZU All New D- Max นะครับ ที่เป็น Hi-Lander เนาะนะครับ Hi-Lander ก็คือ เอ่อ All New D- Max ที่เป็นรุ่นขออภัยครับ All New D- Max ที่เป็นรุ่นยกสูงขับสอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับนายซีทุกท่านเดี๋ยวพานายซีทุกท่านนะครับมา ตรวจเช็คเพลากลางกันนะครับซึ่งจุดแรกก็คือจุดนี้นะครับ เป็นเฟืองขับนั่นเองนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ จะไปสวมกับเฟืองของท้ายเกียร์นะครับ ให้น้านาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ส่องเข้าไปดูเนาะนะครับ เขาจะเป็นเฟืองลักษณะนี้นะนะครับ ยาวไปเลยนะฮะ ยาวตั้งแต่บ่าเนี้ยไปจนสุดเลยนะครับ หากนะนะทุกท่านเช็คที่บ้านนะครับ ใช้ไฟฉายนะครับ ส่องเข้าไปนะครับ เขาจะเป็นร่องเฟืองแบบนี้ยาวไปจนสุดเลยนะครับ จะต้องไม่มีร่องเฟืองตัวไหนบิ่นนะครับ ร่องเฟืองเขาจะต้องสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดถัดไปนะครับก็คือบ่านะครับ บ่าตัวนี้นะครับ ให้นายซีทุกท่านนะครับ ใช้มือนะครับลูบแบบนี้นะ ตอนลูบลูบแบบนี้นะนะครับ พอลูบไปแล้วนะครับ เราจะต้องไม่รู้สึกว่าเขามีร่องนะนะครับ ถ้าเขามีร่องนะครับ เวลาเราลูบไปเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าเขาเป็นร่องนะครับ ให้นายทุกท่านนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์ละเอียดที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ เป็นเบอร์ สองพัน ก็ได้นะครับ เอามาขัด การขัดนะครับ ให้ขัดแบบนี้นะนะครับ อย่าขัดแบบนี้นะ ให้ขัดแบบนี้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปลูบไปนะครับ ตอนลูบลูบแบบนี้ ตอนขัดขัดแบบนี้นะครับ ขัดไปลูบไปนะครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าร่องที่เราเอ่อลูดแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยสัมผัสแบบเนี้ยแล้วไม่รู้สึกนะครับ ก็เพียงพอนะครับ ต่อจากนั้นทำความสะอาดให้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ หากเราใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนซีลท้ายเกียร์ด้วยนะครับ เนื่องจากซีลท้ายเกียร์นะครับ เขาจะจำร่องเดิมอยู่นะครับ ถ้าเราขัดแล้วนะครับ แล้วใช้ซีลท้ายเกียร์ตัวเดิมนะ น้ำมันเกียร์จะรั่วที่ท้ายเกียร์ได้นะครับ รั่วบริเวณนี้แหละนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ถ้าเราขัดจะต้องเปลี่ยนซีลท้ายเกียร์นะครับ แต่หากนะนะทำการลูดแล้วนะครับ ใช้มือลูบๆคลำๆนะครับ ตอนตอนตอนลูบๆคลำๆให้ลูบคลำๆแบบนี้นะ เป็นแนวยาวแบบนี้นะ แล้วไม่รู้สึกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ก็ได้นะครับ หรือว่า กระดาษชำระที่เป็นแบบแข็งอะนะครับ กระดาษ กระดาษเขาเรียกว่ากระดาษอะไร กระดาษชำระแบบแข็งนั่นแหละนะครับ ขีดกับ contact cleaner ก็ได้นะครับ หรือว่าสเปรย์ล้างอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ มาทำความสะอาดให้เขาสะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เท่านั้นก็เพียงพอนะครับ ถ้าเราลูบไปแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นร่อง ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนซีล นะครับ ประมาณนี้ ถ้าลูบแล้วเป็นร่องนะ จะเป็นจะต้องขัดนะ ขัดเสร็จจะต้องเปลี่ยนซีลท้ายเกียร์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับ ถัดไปนะครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องตรวจเช็ค เพลากลางนะครับ ก็คือบริเวณนี้ นะครับ <laughs> เขาก็คือ ตุ๊กตา เพลากลางนะครับ หรือว่ายางหิ้วเพลากลางนั่นเองนะครับ เวลาเราตรวจเช็คนะครับ ให้เราตรวจเช็คว่ายางหิ้วเพลากลางของเขาเนี่ย แตกร้าวหรือไม่นะครับ เนี่ยเช็คดูนะว่าเขาแตกร้าวหรือไม่นะครับ และ ให้เราตรวจเช็คว่ายางหิ้วเพลากลางตัวนี้นะครับ เขามีการที่จะ โยไปทางด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่นะครับ อารมณ์เหมือนกับยางรถอะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ถ้าเวลายางรถอ่อนนะครับ เวลาเขารับน้ำหนักทางด้านล่างนี้เนาะนะครับ เขาจะโยใช่ไหม นะครับ อ่าเขาจะแบนใช่ไหม นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ยางหิ้วเพลากลางเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ก็คือเท่ากันหมดเลย นะครับ เหมือนยางที่เราเติมลมแบบเต็มๆอ่ะนะครับ จะต้องไม่ ไม่ไม่ไม่แบน ไปด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะด้านที่เขารับน้ำหนักของเพลาเนี่ย จะต้องไม่แบน นะครับ จะต้องไม่โย นะครับ ประมาณนี้เราตรวจเช็คแค่สองอย่าง นะครับสำหรับ <laughs> ตุ๊กตาเพลากลางนะครับ หรือว่ายางหิ้วเพลากลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเป็นการตรวจเช็คเพลากลางนะครับ ในจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับ ย้อยเพลากลางนะครับ หรือว่ากากบาทของเพลากลางนั่นเองนะครับ สำหรับใน ISUZU All New D- Max นะครับเขาจะมีย้อยเพลากลางอยู่ สาม จุดนะครับ ก็อย่างที่นานา เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบไปแล้วเนาะนะครับสำหรับการตรวจเช็คนะครับ จะแบ่งเป็น อ่าสองแบบไม่ใช่สิ สองกรณีไม่ใช่สิ เออนั่นแหละ สองอย่างอ่ะนั่นแหละถูกต้องนะครับ แบ่งแบ่งการ <laughs> ขอไปด้วยนะครับ แบ่งการตรวจเช็คเป็นสอง สองอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจำเป็นจะต้อง ขยับเขานะครับ ในจุดที่เขาขยับได้ นะครับ ลักษณะนี้ ไม่ว่าตัวย้อยนั้นนะครับ หรือว่ากากบาทนั้นจะขยับได้ในทิศทางใดนะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่านจำเป็นจะต้องขยับเขาลักษณะนี้นะครับ แล้วให้สังเกตนะครับ เวลาเราขยับนะครับ เขาจะต้องลื่น ไม่ติดขัด อ่า ตรงนี้ นานา เอฟ ซี จะไม่ไม่ทราบหรอกนะครับ จนกว่านานา เอฟ ซี จะได้ขยับด้วยด้วยมือนะครับ ด้วยมือของนา เอฟ ซี เองนะครับ เขาจะต้องลื่น ไม่ติดขัดนะครับ ถ้ารู้สึกสะดุดกึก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 เนี่ยนะครับ นั่นคือกากบาทหรือว่าย้อยเพลากลางเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังลื่นอยู่นะครับ อย่างที่สองนะครับ ที่นานา เอฟ ซี จำเป็นจะต้องตรวจเช็คนะครับ ก็คือการคอนของเขานะครับ วิธีการตรวจเช็คการคอนนะครับ ให้เราโยกเขาครับ ในลักษณะนี้นะ เข้าออก ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ขยับไปเลย เนี่ย อันนี้เข้าออกนะครับ ไม่ขยับ ขึ้นลง ไม่ขยับ ใช้สุดแรงเลยครับ ไม่ขยับ ซ้ายขวา ไม่ขยับนะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ กับทุกจุดของย้อยเลยนะ กับทุกจุดของกากบาทนะครับ นั่นหมายความว่าหนึ่งกากบาทเนี่ย เราจะต้องตรวจเช็คสองรอบนะครับ อันนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อ่า สมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ คือการตรวจเช็คกากบาทหรือว่าตรวจเช็คย้อยนะครับ ซึ่งจุดนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่าน จำเป็นจะต้องตรวจเช็คลักษณะนี้นะครับ ทั้งสามย้อยนะ หรือว่าทั้งสามกากบาทนะครับ ที่อยู่ในเพลากลางของ ISUZU All New D- Max นะครับ ซึ่งวันนี้ อ่า เพลากลางตรงนี้เป็นของเจ้าขาวว่อนจอมอแมมเนาะ เจ้าขาวว่อนจอมอแมมก็คือ ISUZU All New D- Max Hi-Lander สองจุดห้า วี จี เอส ปี สองพันสิบสอง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่าน ผมก็ได้ทำการติดตั้งเพลากลางกลับคืนที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ นานา เอฟ ซี ทุกท่าน หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ